สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เว้าก็บ่ถืกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆ ค่ะเนาะ ได้ลาบเนื้อ ได้ลาบเนื้อ ก้อยเนื้อเนาะค่ะ แล้วก็มีต้มพร้อมค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต้มแซ่บ ต้มก็บ่ค่อยอันเปื่อยหรอกค่ะ ฟ้าวหิวข้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้เราไป มาค่ะ มาแซ่บๆ กัน ขอแกะข้าวก่อนนะคะเนาะ จัดไปโบกหนึ่งเลยได้ค่ะ เลยเป็นซึมเริ่มซื้อกันได้เด้อค่ะ <laughs> ถ่ายคลิปตลกนะคะเนาะ จัดหนักอยู่ค่ะ แต่ว่าหนักปานใดดอกโบกหนึ่ง แต่ว่ามันคือมึนๆ แฮง โอ้ย โอ้ย จะเป็นกินยากินตาเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา สู่ผู้สู่คนมากินข้าวกับหวานเด้อ พุ่นนะคะ ข้าวกับกระติบบักใหญ่นึงเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกัน เปิดพัดลมใส่เสียงดังนิดนึงเด้อค่ะเด้อ ฮ้อนเนาะค่ะ อีห่านปิดพัดลมนะลูก ชอบกระเทียม เอามาแกงนะ โอ้ ฉลองโต๊ะแม่ โต๊ะปิกนิก ผักกันหลายๆ คือเก่าแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาค่ะ มาแซ่บๆ นำกัน บ่เคยกินนะคะ เทื่อแรกอีกแล้ว <laughs> จ้ะ ราคายังอยู่ค่ะ 10 บาท เดี๋ยวค่อยกินนะคะ ขอซดน้ำนะ ช้อนก็มีอันเดียวนะคะ ล้นพาข้าวเลยต้องเอาไว้ทาง อาลีกวน ผักกันหลายๆ ทุกคน อยู่ข้างล่างนะคะ ผัก เอายาก เลือกกินแต่อันเฉพาะเทิงๆ พริกโดดค่ะ หิวข้าว แซ่บปานหยังจ้ะ เผ็ด เดี๋ยวแม่ใกล้เสร็จแล้ว อลีกวน โอ้ มิง กินสองเป๊ก ไปกับหม่อง เป๊กแรกหวานกินนั่น ตอนถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายคลิปตลก ต้มแซ่บ เบิดเท่านั้นค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นได้ ขอตัวลานะคะเนาะ อีกคำนึง ไม่ไหว หมากอะไรก็ต้องกินน้ำหมาก ลื่นหัว เป็นบ่อยู่กับเนื้อกับตัวค่ะ มื้อนี้หวานก็ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆ ช่องนี้เด้อค่ะ เพื่อที่สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เอาไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะคะเนาะ บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้วค่ะ มึน